ท่านผู้ชมครับทองคำไทยเนี่ยพุ่งกระฉูดนะครับผมอัปเดตแบบนี้ก่อนนะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทองคำไทยบวกตั้งแต่ตอนเช้าบวก 150 เปิดตลาดเลยนะครับ แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นผมอัดคลิปนี้ตอน4โมง25 นาทีนะครับ ทองคำไทยหลังเปิดบวก 150 แกว่งตัวขึ้นลง 10 ครั้ง ล่าสุดราคาณ 4 โมงเนี่ยนะครับ โอ้โห เมื่อเช้าทำ new high ตอนนี้พุ่งกระฉูดไปแตะ all time high สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ณ 4 โมงตรง ทองคำไทยบวก 550 บาทนะครับ ทองคำแท่งขายออก 55,950 บาท ทองรูปพรรณขายออก 56,750 บาทด้วยกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะปิดไปราคานี้เลยหรือไม่แต่ท่านผู้ชมนะ ปัจจัยเนี่ยมันก็มีอยู่หลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ แม้ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีปัจจัยผันผวนเรื่องอื่นด้วยนะ คือมันเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอนว่ามันมีเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นระดับหนึ่งนะครับ อยู่นิดนึงนะครับ ปัจจัยมันก็ส่งผลกระทบมาที่ค่าเงินบาทไทยที่วันนี้เนี่ยอ่อนค่าลงไปนะครับณตอน4โมงครึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31 บาท 80 สตางค์นะครับ อ่อนค่าลงไปหน่อยนึงก็สัก 2-3 ปัจจัยนี้ทำให้เกิดภาวะนะครับ เงินทุนวิ่งไหลเข้าทองคำและเงินทุนวิ่งไหลเข้าทองคำก็เป็นแรงที่หนุนให้ทองคำนั้นพุ่งขึ้นมา แตะและก็ทำ all time high อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมรอดูนะครับว่าทองคำโลก Gold Spot สหรัฐ Gold Future สหรัฐนั้นที่นิวยอร์กเนี่ยจะเป็นอย่างไรสอดคล้องกับกันขนาดไหนนะครับ จับตาดูดีๆในค่ำคืนนี้ครับ